สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีทำ QR code นะครับ จากข้อความนะครับ แปลงเป็น QR code นะครับ ใน Google Sheet แบบง่ายมากๆเลยนะครับ ใครก็ทำได้นะครับ ก่อนอื่นเปิด Google Sheet มาเลยนะครับ นี่นะครับ ผมต้องการอย่างสมมติผมต้องการทำทรัพย์สินอย่างเงี้ยรายการทรัพย์สินนะข้อมูลผมก็มีรหัสสินค้า ชื่อสินค้าแล้วก็ราคานะครับ สูตรนะครับของการทำ QR code นะครับ จะเป็นบรรทัดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปนะครับ คือจะใช้สูตรนี้นะครับ image นะครับ แล้วก็ตามด้วย https chart นะครับ Google ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ200คูณ200 คือจะเป็นขนาด200คูณ200นะครับ แล้วก็ตามด้วย encoder เนี่ยใส่ไว้เพื่อที่ในเว็บไซต์เนี่ยเวลามันรันเนี่ยมันจะไม่สามารถรันช่องว่างได้นะครับ ส่วน encoder ตัวนี้จะเป็นการลบช่องว่างออกนะครับ ก็คือ encode URL นะก็คือลบช่องว่างใน URL ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ตามด้วยเซลล์ที่เราต้องการจะข้อมูลมาโชว์นะครับ ผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างตอนแรกผมอยากสร้าง QR code ของทรัพย์สินรายการสมุดตัวนี้นะครับ เวลาสแกนยิง QR code ไปจะขึ้นโชว์ว่ารหัสสินค้าอะไร ชื่อสินค้าอะไรราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ก๊อปสูตรนี้มาเลยนะครับ เท่ากับ Ctrl C มาเลย แล้วก็วางตรงนี้ ให้เพื่อนๆก๊อปมาเลยนะครับ ผมเลยนะก๊อปมา ส่วนที่เราจะต้องมาแก้ไขนะครับ ก็คือตรงเซลล์ตรงนี้นะครับ เซลล์ที่ต้องการข้อมูลมาโชว์นะครับลบออกนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าเราต้องการเซลล์ไหนบ้างนะครับ อันแรกอ่ะผมต้องการ รหัสสินค้าใช่ไหมก็จะอยู่ที่ A2 แล้วเราเชื่อมด้วยไอ้ตัวเชื่อมตัวนี้นะครับ เชื่อมด้วย B2 แล้วก็เชื่อมด้วย C2 กด Enter ปุ๊บ จะสังเกตว่าตอนนี้ QR code มันเจนขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ ส่วนข้อความที่มันจะได้ที่เราสแกนได้นะครับ มันก็จะคือตามนี้เลยนะครับ ผมก็ก๊อปตัวนี้มาเลย ผมจะมาโชว์ข้างๆนี้นะครับ ไม่ได้เท่ากับตัวนี้เลยนะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ข้อความที่ได้ จะสังเกตว่าเราจะไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมครับ อะไร1001 สมุด100 อะไรเงี้ย ดังนั้นให้เรามาเขียนโค้ดเพิ่มนะครับนิดหน่อย ก็คือให้เราใส่ ข้อความเข้าไปนะครับ ก็คือใส่ double quote 2อันนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าอันแรกก็จะเป็นรหัสสินค้า รหัสสินค้า แล้วก็ต้องเชื่อมครับ ใส่ตัวเชื่อม รหัสสินค้าเชื่อมด้วยตัว นี่ก็คือรหัสแล้ว แล้วก็ เชื่อมต่ออีก เป็น ไม่รู้ว่าเป็นอันต่อไปนะเป็นชื่อสินค้า ชื่อสินค้า เราอาจจะใส่ขีดคั่นหน่อยนะครับ เพื่อแบ่งแยกชื่อสินค้า แล้วก็ต้องเชื่อมกับ B โอเค แล้วก็ใส่ single quote อีกอันนึงเป็นราคา ผมใส่เชื่อมหน่อยหนึ่งจะได้แยกกันได้นะ แล้วก็เชื่อม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองทำตามกันดูนะ ก็คือ อันไหนที่เป็นตัวหนังสือให้เราใส่ double quote เข้าไปนะครับ แล้วก็ต้องตามด้วยตัวเชื่อมนะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ ตัวนี้นะ เป็นตัวเชื่อมกันระหว่าง ข้อความกับ ตัวแปรของเรานะครับ กด enter มาครับ มันก็จะ gen code ใหม่ให้เรา คราวนี้ข้อความที่เราจะสแกนได้นะครับ QR code ก็จะเป็นข้อความในนี้นะครับ เดี๋ยวผมกลับมาวาง ก็จะได้เป็นตัวนี้เลย ชึบ มันก็จะพอแยกออกแล้วนะครับ ว่าพอเราสแกนมามันก็จะรู้ว่า อ๋อ รหัสสินค้าก็คือ 1001 ชื่อสินค้าก็คือสมุด ราคา 100 นะครับ โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้นะ คราวนี้ถ้าเราจะทำ QR code ตัวอื่นเสร็จเราก็แค่ กดที่ตรง QR code ที่เราสร้างไว้ตัวแรกนะครับ มุมขวาล่างนะครับ แล้วเราก็ ลากลงมานะครับ ชึบ ก็จะได้ QR code ตัวอื่นแล้วนะครับ แล้วก็ขยาย เพื่อความสวยงามนะ ขยายมันเท่าๆกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วเราอยากรู้ว่าข้อความอื่นมันขึ้นว่าอะไรนะครับ เราก็ลากมาได้เลย ไอ้ข้อความตัวหลังนี่คือผมแค่ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันขึ้นข้อความอะไรเวลาเราสแกนในมือถือหรือว่าในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเรายิงมา มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการสร้าง QR code จากข้อความในโปรแกรม Google Sheets โดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมเสริมใดๆเลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ